กำแพงเมืองและป้อมปราการ เมื่อสงขลาถูกก่อตั้งขึ้นบริเวณหัวเขาแดงในเมืองสิงหนคร โดยดาโต๊ะโมกอล สุลต่านสุไลมานขึ้นมามีอำนาจและประกาศให้สงขลาเป็นอิสระจากกรุงศรีอยุธยา ด้วยความกังวลว่าจะถูกอยุธยารุกราน ท่านจึงสร้างคูเมืองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำแพงเมือง รวมถึงป้อมปราการรอบเมือง โดยป้องกันเมืองจากทิศเหนือ ตะวันออก และตะวันตก ส่วนทางทิศใต้ถูกป้องกันโดยภูเขาแดงและเขาค่ายม่วง สงขลาจึงกลายเป็นเมืองแห่งป้อมปราการ ที่มีป้อมปืนถึง 18 ป้อม ทำให้เมืองมีความปลอดภัยและกลายเป็นจุดสำคัญสำหรับการค้าทางเรือ ดึงดูดพ่อค้าจากหลายชาติ เช่น ชาวดัตช์ ฝรั่งเศส และจีน กำแพง กำแพงเมืองและป้อมต่างๆ ของสงขลาถูกสร้างขึ้นจากหินศิลาแดง ซึ่งหาได้ง่ายในบริเวณเขาแดง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความแข็งแกร่งมาก กองทัพอยุธยาเคยพยายามโจมตีเมืองสงขลาถึงสองครั้งแต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งในสมัยของสุลต่านมุสตาฟา ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงสามารถยึดเมืองสงขลาได้ในการโจมตีครั้งที่ 3 ใช้กลยุทธ์ส่งสายลับปลอมตัวเป็นพ่อค้าเข้าไปในเมือง เพื่อสร้างความสับสน และเปิดทางให้กองทัพบุกเข้ายึดเมืองได้สำเร็จ ป้อมปราการ จากการศึกษาแบบแผนการก่อสร้างป้อม สันนิษฐานว่าชาวอังกฤษมีส่วนช่วยในการสร้างและซ่อมแซมทำให้ป้อมมีเอกลักษณ์ แผนที่โบราณของเดอลามาวิศวกรชาวฝรั่งเศสที่ได้รับคำสั่งจากสมเด็จพระนารายณ์ในปีพ.ศ. 2239 แสดงให้เห็นตำแหน่งของป้อมทั้ง 18 ป้อมในเมืองสงขลา ในปัจจุบันยังคงพบร่องรอยของป้อมเมืองสงขลาเก่าที่ก่อด้วยหินสอปูนอย่างน้อย 14 ป้อม ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ราบเชิงเขาและในทะเล ได้แก่ป้อมบนที่ราบหมายเลข 1 2 3 9 11 12 และ 13 และป้อมบนเขาหมายเลข 4 5 6 7 8 และ 10 ส่วนป้อมที่ตั้งอยู่ในทะเลสันนิษฐานว่าเป็นป้อมหมายเลข 14 ป้อมถูกสร้างบนเนินดินสูงและไหล่เขาเพื่อมองเห็นศัตรูจากระยะไกล และป้องกันเมืองสงขลาจากการโจมตีทั้งจากทางบกและทางทะเล ป้อมในทะเลยังช่วยคุ้มครองพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายอีกด้วย ตัวอย่างป้อมปืนหมายเลข 9 ป้อมปืนหมายเลข 9 ที่ตั้งเขาหัวแดง ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีหน้าที่สังเกตการณ์และป้องกันเมืองสงขลาเก่าทางทิศใต้และทิศตะวันตก ตัวป้อมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 9.60 คูณ 10.20 เมตร สูง 5 เมตร มีช่องมองและช่องยิงปืนใหญ่จากด้านบนเพื่อป้องกันศัตรู หากศัตรูประชิดก็สามารถใช้ของร้อนราดจากช่องด้านบนเพื่อป้องกันได้